จดหมายเหตุกรุงศรี
ในเมืองไทยถ้าเราเดินผ่านวัดหรือศาลศักดิ์สิทธิ์บางแห่งอาจได้ตื่นตากับกลุ่มหญิงสาวที่แต่งหน้าแต่งองค์ทรงเครื่องสวมชฎาแบบนาฏศิลป์ไทยและเราก็จะได้รู้ทันทีว่าที่แห่งนี้กำลังจะมีพิธีการรำแก้บน การรำแก้บนเป็นพิธีกรรมที่อยู่คู่กับสังคมไทยมายาวนานเป็นการรำถวายแด่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เมื่อได้รับผลตอบแทนที่เคยขอไว้นางรำจะรำด้วยท่วงท่าอ่อนช้อยสันนิษฐานว่ามาจากละครรำตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาโดยดัดแปลงมาจากละครชาตรีที่มีลักษณะคล้ายละครเร่ของอินเดียการรำแก้บนในปัจจุบันไม่ใช่เพียงพิธีกรรมที่สะท้อนความเชื่อเรื่องคำอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมของไทยที่มีมาแต่อดีตจนถึงปัจจุบันกรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย